สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Not Present ครับวันนี้ผมมีเทคนิคนะครับวิธีการส่วนตัวนะครับสำหรับการขับแอป Robinhood แล้วหมุดไม่ตรงนะครับจะต้องทำอย่างไรนะครับวันนี้ใช้เทคนิคส่วนตัวนะครับที่อยากจะเอามาแบ่งปันเอามาแชร์กันนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วแอปพลิเคชัน Robinhood Rider นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับหมุดจะตรงนะครับจะตรงนะครับแต่ถ้ามันเกิดปัญหาว่าไม่ตรงขึ้นมาแล้วนะครับจะมีวิธีการอย่างไรพี่น็อตใช้วิธีการอย่างไรวิธีการส่วนตัวแบบนี้อยากจะเอามาแบ่งปันเอามาแชร์กันนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับปัญหาหมุดไม่ตรงเนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นในบรรดาทุกๆแอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการนะครับในการแก้ไขนะครับส่วนแอป Robinhood เนี่ยนะครับวันนี้เพิ่งไปขับมาเลยนะครับแล้วหมุดของลูกค้าไม่ตรงนะครับหรือว่าลูกค้าปักหมุดผิดนั่นเองนะครับพี่น็อตก็เลยเจอมานะครับแล้ววันนี้ก็เลยเออคิดว่าคลิปนี้นะครับอาจจะมีประโยชน์วิธีการนี้อาจจะมีประโยชน์เพราะว่าพี่น็อตใช้วิธีการนี้อยู่หลายๆ ครั้งอยู่บ่อยครั้งแล้วมันค่อนข้างที่จะง่ายและก็สะดวกก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะครับก็คือการนะครับติดต่อ call center เลยนะครับถ้าหมุดไม่ตรงนะครับไม่มีใครช่วยเราได้แล้วนอกจาก call center ของ Robinhood นะครับแล้วก็ติดต่อได้เลยนะครับติดต่อยังไงนะครับให้เรากดไปที่เครื่องหมายคำถามนะครับหรือเครื่องหมาย ปรัสนีนะครับเครื่องหมายสงสัยนะครับเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ทำการ กดไปที่รูป โทรศัพท์นะครับพร้อมเบอร์โทรศัพท์แล้วก็กดโทรไปเลยนะครับเมื่อกดโทรติดแล้วนะครับกดหมายเลขสามนะครับเพื่อติดต่อปัญหาของไรเดอร์เข้าไปยัง call center ของ Robinhood Rider นั่นเองนะครับอันนี้ไม่งงนะก็คือการติดต่อ call center นั่นเองนะครับ ข้อที่สองครับเมื่อเราติดต่อ call center ได้แล้วนะครับเราก็แจ้ง call center ไปเลยนะครับว่าเราเนี่ยนะครับเกิดปัญหา ลูกค้าปักหมุดไม่ตรงหรือว่าที่อยู่ของลูกค้าผิดนะครับเราก็แจ้งให้กับ call center รับทราบและหลังจากนั้น call center ของ Robinhood นะครับเขาก็จะให้เราทำการติดต่อลูกค้าเพื่อสอบถามที่อยู่ที่เป็นที่อยู่ปัจจุบันจริงๆหรือว่าจุดส่งจริงๆที่ถูกต้องของลูกค้านะครับเพื่อให้เราเดินทางไปส่งได้ถูกต้องนั่นเองนะครับแต่ว่าเมื่อเราเดินทางไปถึงแล้วนะครับเราอย่าเพิ่งกดจบงานหรือว่าอย่าเพิ่งกดส่งงานหรือว่าถ่ายรูปส่งงานใดๆทั้งสิ้นอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับให้ทำการติดต่อ call center กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเราไปถึงจุดที่ถูกต้องที่สุดแล้วหรือว่าพบเจอกับลูกค้าแล้วนั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือเมื่อเราเดินทางนะครับมาถึงจุดใหม่แล้วนะครับเราก็ทำการติดต่อ call center ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็บอกกับเขาว่านะครับผมติดต่อ call center ไปแล้วนะเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ตอนนี้ผมอยู่จุดใหม่แล้วนะครับก็คือลูกค้าปักหมุดไม่ตรงนะครับแต่ตอนนี้ผมมาอยู่จุดที่ลูกค้าจุดที่ถูกต้องจุดที่ลูกค้าอยู่แล้วนะครับและตอนนี้นะครับ call center เขาก็จะให้เรานะครับทำการแคปหน้าจอนะครับจากจุดเก่ามายังจุดใหม่ นะครับแต่ว่าเอ๊ะ นะครับพี่น็อตก็จำไม่ได้แล้วนะครับพี่น็อตเป็นคนความจำสั้นหัวไม่ดีนะครับก็คือว่าเอ๊ะเมื่อกี้นี่เราไปที่ไหนมานะครับแล้วมันอยู่ตรงบริเวณไหนเราก็ลืมไปแล้วด้วยเพราะว่ามันไกลอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือว่าเราไม่ชำนาญพื้นที่เราไม่รู้จักพื้นที่ในกรุงเทพในส่วนนี้หรือว่าพื้นที่ตรงบริเวณบริเวณนี้เอ๊ะเราจะทำยังไงนะครับวันนี้พี่น็อตก็มีเทคนิคส่วนตัวนะครับอยากจะมาแนะนำกันนั่นก็คือครับพี่น็อตใช้วิธีการให้เรากดไปที่ แผนที่ของลูกค้านะครับแผนที่จุดส่งเดิมของลูกค้านะครับอันเก่านะครับเรากดไปที่หน้าแอป Robinhood เดี๋ยวพี่น็อตเอาตัวอย่างขึ้นให้ดูนะกดไปเลยนะครับเมื่อกดไปแล้วก็จะเป็นแผนที่จากจุดใหม่ไปหาจุดเก่าถูกต้องไหมครับนะครับเพราะว่าเราอยู่ที่อยู่ปัจจุบันไปหาที่อยู่เดิมนะครับแต่ว่านะครับเราไม่ได้เดินทางจากจุดใหม่ไปหาจุดเก่าแต่จริงๆเราเดินทางจากอะไรอย่าเพิ่งงงนะเราเดินทางจากจุดเก่ามาหาจุดใหม่ถูกไหมนะครับจุดที่ผิดพลาดมาหาจุดที่ถูกต้องถูกไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้น จี พี เอส มันจะต้องกลับสลับด้านกันนะครับอ่าแล้วก็กดปุ่มสลับนะครับของ Google Map ได้เลยเดี๋ยวพี่น็อตเอาขึ้นให้ดูนะครับอ่าทำไมถึงต้องกดอย่างนี้เพราะว่าระยะทางที่เราไปกับระยะทางที่เรากลับจะไม่ใช่ระยะทางที่มีกิโลเมตรเท่าๆกันมันจะไม่เท่ากันถูกไหมครับบางทีกลับนะโอ้โหต้องไปวนต้องไปม้วนไปอ้อมต้องไปกลับรถตรงนู้นตรงนี้แต่เวลาไปตรงไปปุ๊บถึงได้เลยถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น จี พี เอส ไปกับ จี พี เอส กลับจะไม่เหมือนกันนะครับพี่น็อตก็เลยจะแนะนำว่าให้กดปุ่มที่ จี พี เอส ที่เป็นปุ่มสลับด้านก็คือจากจุดเก่ามาหาจุดใหม่นั่นเองนะครับแล้วเราก็จะทำการแคปหน้าจอนะครับและก็ทำการส่งไปยัง ไลน์ Official นะครับของ Robinhood Rider นั่นเองนะครับและแอดมินเขาจะเปิดดูและหลังจากนั้นเราจะได้ค่าชดเชยระยะทางครับซึ่งระยะทางเท่าไหร่ก็ตามที่ Robinhood เขากำหนดไว้นะครับอย่างของพี่น็อตเนี่ยนะครับ ว่าวิ่งจากจุดเก่ามายังจุดใหม่เนี่ย เจ็ดจุดสาม กิโลนะครับ เจ็ดจุดสาม กิโลก็ได้ประมาณที่พี่น็อตสอบถามแอดมินหรือว่า call center นะครับเขาบอกว่าได้อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดบาทโอ้โหก็ถือว่ายังดีกว่าไม่ได้เลยนะได้เยอะเหมือนกันนะห้าสิบเอ็ดบาทนะครับก็จะได้ค่า เพิ่มระยะทางตรงนี้ขึ้นมานะครับจากราคาเดิมนะครับเราจะได้เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อดีของแอป Robinhood เลยนะที่จะสามารถช่วยให้ไรเดอร์เนี่ยนะครับไม่เสียค่าน้ำมันฟรีๆนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับและพี่น็อตก็ชอบมากๆในตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับให้เรากดปุ่มสลับด้านนะสลับด้านแต่ก่อนตอนแรกๆพี่น็อตก็งงเอ๊ะ เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ทางเดิมของเราอยู่ตรงไหนเอาก็กดไปที่แอป Robinhood สินะครับย้ำให้อีกครั้งนะกดไปที่แอป Robinhood เลยนะครับที่อยู่เก่าของเขาอะกดไปเลยนะครับเราก็จะได้ที่อยู่เก่านะครับแต่ตัวเราอยู่ที่อยู่ใหม่ใช่ไหมอ่ะเราก็จะเป็นที่อยู่ใหม่ไปหาที่อยู่เก่าและเราก็กดสลับด้านกันก็จะได้ที่อยู่เก่ามาหาที่อยู่ใหม่แล้วก็แคปหน้าจอส่งให้แอดมินเท่านั้นเองจะได้ระยะทางที่ถูกต้องเป๊ะๆตรงตามนั้นเลยนะครับไม่ขาดไม่เกินเลยนะครับระยะทางที่ถูกต้องจริงๆนะครับบางคนเอาง่ายนะครับเขาก็จะคำนวณเหมือนว่ากดจากจุดใหม่ไปหาจุดเก่าเลยกดกลับไปเลยแต่จริงๆแล้วระยะทางอาจจะสั้นกว่าและก็ได้ค่าชดเชยที่น้อยกว่านั่นเองก็ตรงจุดนี้พี่น็อตก็เลยเอามาบอกกันนะครับไม่อยากให้ทุกคนนะครับบอกว่าเราควรได้ในสิ่งที่เราจะควรได้เราก็ต้องได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยถูกไหมวันนี้ก็เลยอยากจะเอาแนะนำเทคนิควิธีการมาแนะนำกันในข้อสามข้อนี้นะครับและข้อที่สี่ครับอย่าเพิ่งวางสายโทรศัพท์จาก call center เอาไม่วางแล้วจะกดรับงานไงพี่น็อตนะครับอย่าเพิ่งวางสายเพราะว่านะครับอย่าลืมนะครับว่าหมุดของเรานะครับยังอยู่ที่เดิมอยู่เราต้องทำการแจ้งกับ call center ว่าให้ช่วยย้ายหมุดของผมนะครับมาอยู่จุดใหม่ด้วยนะครับก่อนที่จะวางสายกันไปนะครับไม่เช่นนั้นเราจะไม่สามารถกดถ่ายรูปและจบส่งงานได้นะครับเพราะว่ามันจะขึ้นว่าคุณอยู่ไกลเกินไปแหมถูกไหมเคยเจอแล้วใช่ไหมคุณอยู่ไกลเกินไปเพราะฉะนั้นเราต้องแจ้งเขาด้วยว่าให้ย้ายหมุดของผมมาให้หน่อยนะครับแต่บางทีนะครับพี่น็อตนะครับส่งงานส่งอาหารให้กับลูกค้าไปแล้วเพราะลูกค้ารอนานแล้วหิวกว่าเราจะดำเนินเรื่องอะไรของเราเสร็จนะครับส่งอาหารไปแล้วถามกับ call center เขาว่าแล้วผมจะถ่ายรูปอะไรล่ะนะครับรูปอาหารของผมก็ส่งให้ลูกค้าไปแล้วตัว call center เขาก็บอกว่าให้ถ่ายรูปหน้าบ้านของลูกค้าและก็กดจบส่งงานได้เลยนะครับอันนี้ call center เขารับทราบและเขาก็รู้เรื่องทั้งหมดพี่น็อตก็เลยอยากจะมาแบ่งปันอยากจะมาบอกเทคนิคกันในวันนี้มีทั้งหมดสี่หัวข้อขั้นตอนการ ย้ายหมุดนะครับขั้นตอนการเปลี่ยนหมุดนะครับในกรณีที่หมุดลูกค้าไม่ตรงต้องทำอย่างไรของแอป Robinhood นะครับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับพี่น้องไรเดอร์ไม่มากก็น้อยนะครับพี่น็อตตั้งใจทำจริงๆแล้วก็อยากจะมาบอกถึงความรู้หรือว่าข้อมูลต่างๆที่พี่น็อตไปพบไปเจอมานะครับอันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงก่อนจบนะครับก็คือว่าพี่น็อตขับรถจากการนะครับขับมาก็มาบันทึกเรื่องราวไว้ลงในเลคเชอร์ไว้เลยว่าเจอเรื่องนี้ต้องแก้ปัญหายังไงนะครับเพื่อพี่น้องไรเดอร์แล้วก็มานั่งทำคลิปในวันนี้เลยนะครับสดๆกันจริงๆเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะทุกคนที่ติดตามรับชมช่องพี่น็อตเสมอมานะครับพี่น็อตขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับรักทุกคนมากขับขี่ปลอดภัยครับวันนี้สวัสดีครับ